เหล็กอันนี้เกี่ยวอะไรกับการเปิดพอร์ต ID <laughs> ใครรู้คอมเมนต์มาได้ก่อนว่าใช้ทำอะไรสำหรับเปิดพอร์ต ID 2 จังหวะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มาดูกันเลย เวลาเราจะเปิดยกพอร์ต ID มีเครื่องมือพิเศษนะเรามาประกอบกันดีกว่านี่เราจะทำแบบนี้เพื่อยกพอร์ต ID ร่างก็ประมาณนี้อันนี้สไลด์รูอันนี้สไลด์เพื่อให้ลมเข้ามอเตอร์อันนี้หลบ แกน มอเตอร์ ตัวนี้ใส่ลูกปืนลูกปืนใช้เบอร์อะไร14 มิล8 มิล4 มิล ไปหากันดู <laughs> ซื้อมาเป็นตลับแบบนี้เลยไม่แพงด้วย100 กว่าบาทนี่เราก็ทำการประกอบก่อนเนาะผมใช้ลูกปืน2ลูกเลยทีนี้เราต่อก็ ทำบ่าไว้แบบให้มันลงพอดีเลย1ลูกหลุดบ่าแล้ว ลูกที่2ใส่2ลูกเลยไงหัวจับดอก3 มิล ก็คือดอกนี้ก็ได้ นะเข้าไปปั๊บ นี่ กึ๊บ ติดนิดนึง เคาะหน่อยๆก็ต้องมีกิ๊บล็อก1ตัวใส่กิ๊บล็อกลงไป คล็อก โอเคก็ได้มาแล้ว1ตัวหมุนได้แล้วใช้อะไรต่อ <laughs> ถ้าบ้านใครมีแม่เย็บพงเย็บผ้าอย่าไป ขโมยของแม่นะ <laughs> นี่ไง ทีนี้เราตัดระบบนะครับตัดระบบเหยียบ นี่ระบบเหยียบเนี่ยตัดออกไปเลย ใครจะใช้ถนัดแบบเหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดก็ได้แต่เราไม่ใช้แล้ว เราจะใช้ตัวนี้แทน ตัวรี ไฟแบบนี้นะ นี่เราประกอบกันก่อน ก็แหวนอยู่นอกตัวอยู่ในตัวนึง เขาก็ทำขายกันแล้วแหละตัวเนี้ยทำขายกันนานแล้ว ที่เราก็มาประยุกต์ใหม่จริงๆมันมีอีกอันนึงแต่หัวมันใหญ่ทำใหม่ ตอนนี้สไลด์รูถ้าเกิดว่ามันหย่อนมันอะไรก็ปรับได้ปรับได้ <laughs> ปึ๊บก็จะเป็นเบอร์7นะ จะมีหัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อขันไปล็อกกับรูเลยแบบนี้ เนี่ยข้างบนก็ต้องใช้น็อตตัวหนอนแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยประกอบเป็นหุ่นยนต์แล้วดูก่อนครับโหลดไฟเนี่ย ข้างล่างทำงานแล้วเนาะเร่งได้ที่เหลือก็60 มิลของประมาณนั้นแหละก็ใช้ความโตสักถ้ามี3 มิลอะดีมีความโตเยอะๆหน่อย นี่ลองดูก่อนสตาร์ทเครื่องนิ่มๆเลยนิ่มๆเลย <laughs> ดูว่าใช้งานกันยังไงเวลาเราจะยกไอดียกเท่าไหร่ ออกข้างเท่าไหร่เดี๋ยวมาคำนวณกันคลิปหน้าลองดูนิดหน่อยก่อนนะ